One News ตรงไปตรงมา
วันนี้มีงานใหญ่ของรัฐบาลครับแถลงผลงานในรอบหนึ่งปีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็นำรองนายกรัฐมนตรีในด้านต่างๆนะครับมาแถลงผลงานเดิมเนี่ยกำหนดไว้จะแถลงผลงานสามวัน
ค่ะ
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าธันวาคม
ยี่สิบห้า อืม
ลดเหลือวันเดียวนะฮะก็จะไปให้ใช้โอกาสทางช่องทางของรายการเดินหน้าประเทศไทยแต่ว่าก็ยังมีในส่วนของนิทรรศการนี่ยังเปิดอยู่นะฮะสามวัน
ค่ะ ใช่ค่ะนิทรรศการนี้ก็ทำให้ประชาชนได้สามารถที่จะเข้าไปดูผลงานของรัฐบาลได้ อันนี้จัดขึ้นที่บริเวณทำเนียบรัฐบาลด้านหน้านะคะ
ครับ
แล้วก็รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปติดตามเลยนะคะ จากคุณวินัยธรศรีหาครัง รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลเชิญค่ะ
กับคุณวิลาสินีคุณภาคภูมิครับโดยนายกรัฐมนตรีนะครับก็เน้นย้ำว่าจะปฏิรูปประเทศในทุกด้านนะครับขณะเดียวกันนโยบายของรัฐจะประสบความสำเร็จได้ต้องอาศัยประชารัฐที่ทุกคนจะต้องร่วมมือกันครับ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ทำผ่านมานะครับที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.พร้อมด้วยรองนายกรัฐมนตรีดูแลงานด้านต่างๆนะครับได้แถลงผลการดำเนินงานของรัฐบาลในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาโดยแบ่งการแถลงออกเป็นสองช่วงนะครับโดยนายกรัฐมนตรีได้ใช้เวลาในการแถลงหนึ่งชั่วโมงครึ่งส่วนรองนายกรัฐมนตรีอาทิพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีดูแลงานด้านความมั่นคงนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาภกรนะครับก็ได้ใช้เวลาในการแถลงผลงานแต่ละด้านคนละยี่สิบนาทีนะครับโดยพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรียืนยันว่าจะเดินหน้าปฏิรูปประเทศไทยนะครับตามโรดแมปของรัฐบาลทั้งหกด้านคือด้านความมั่นคงเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศนะครับการบริหารราชการแผ่นดินรวมถึงกระบวนการยุติธรรมนะครับสิ่งสำคัญก็คือการลดความเหลื่อมล้ำรวมถึงข้อขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศทำให้ทุกคนเคารพกฎหมายสร้างคุณธรรมส่วนบุคคลสร้างวัฒนธรรมขององค์กรให้เกิดขึ้นพร้อมทั้งเร่งแก้ไขเศรษฐกิจฐานรากและพัฒนาแผนยุทธศาสตร์ชาติที่ต้องวางรากฐานอนาคตประเทศในอีกยี่สิบปีข้างหน้านะครับขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรียืนยันว่าความสำเร็จในการแก้ไขปัญหา ด้านการค้ามนุษย์การทำประมงผิดกฎหมายในช่วงที่ผ่านมานะครับจะต้องอาศัยหลักนิติศาสตร์รวมถึงรัฐศาสตร์ร่วมด้วยซึ่งนายกรัฐมนตรีระบุว่าการทำงานของแม่น้ำห้าสายอาทิสภาปฏิรูปแห่งชาติสภานิติบัญญัติแห่งชาติรวมถึงคณะรัฐมนตรีจะต้องมีส่วนเชื่อมโยงกันนะครับซึ่งหลังจากนี้รัฐบาลก็จะเดินหน้าแก้ไขปัญหาภายใต้กรอบระยะเวลาที่เหลืออยู่หนึ่งปีหกเดือนตามโรดแมปและยืนยันนะครับว่าจะไม่มีการสืบทอดอำนาจตามที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์แต่การดำเนินงานของรัฐบาลนะครับจะประสบความสำเร็จได้จะต้องอาศัยประชารัฐที่ทุกคนจะต้องร่วมมือกันขับเคลื่อนประเทศไม่สร้างความขัดแย้งเพิ่มขึ้นอีกครับไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีพูดถึงช่วงนี้ครับ
ถ้าเราช่วยกันอธิบายเหล่านี้ให้สื่อให้โซเชียลมีเดียให้ต่างประเทศ เข้าใจนะมันก็จะจบมันก็จะจบปัญหาบางปัญหาออกไปไม่งั้นผมก็โดนทั้งเร่งรัดภายในประเทศผมทำให้เสร็จเร็วๆแล้วรีบเลือกตั้ง นะต่างประเทศก็กดดันผมมาว่าเป็นรัฐบาลที่มาไม่ชอบธรรม นะขณะเดียวกันก็มีคนบางคนที่ไปให้ร้ายไปพูดจาในบิดเบือนข้อเท็จจริงหรือโซเชียลมีเดียที่เขียนอะไรก็ได้ วันนี้นั่งคนเดียวอะนะไม่ว่าจะละเมิดสถาบันอะไรต่างๆนั่งไม่กี่คนละครับมันก็ส่งกันต่อไป คนเหล่านี้มีไม่มากนักหรอก
ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้แถลงผลการดำเนินงานของหน่วยงานด้านความมั่นคงนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็ได้ยืนยันในเรื่องของความจำเป็นในการเข้ามาบริหารราชการแผ่นดินเพื่อลดความขัดแย้งในประเทศพร้อมทั้งกล่าวถึงความสำเร็จในการเดินหน้าสานความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านผ่านการลงนามความร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจตามแนวชายแดนที่ถือว่าเป็นการสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นในประเทศคู่ขนานกับการกำหนดยุทธศาสตร์ป้องกันอธิปไตยตามแนวชายแดนนะครับเพื่อป้องกันภัยคุกคามจากปัญหายาเสพติดและการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองอีกทั้งยังยืนยันที่จะเดินหน้าปฏิรูปหน่วยงานด้านความมั่นคงโดยเฉพาะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนด้วยนะครับพร้อมทั้งการดำเนินนโยบายเร่งด่วนของรัฐในช่วงที่ผ่านมาซึ่งก็ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติในเรื่องของการทวงคืนผืนป่าที่ถูกบุกรุกปลูกยางพาราได้สำเร็จนะครับถึง หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กว่าไร่รวมถึงการบริหารจัดการป่าต้นน้ำการแก้ไขปัญหาการค้างาช้างผิดกฎหมายตามพันธกิจอนุสัญญาไซเตสนะครับรวมถึงการจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยเพื่อคืนทางเท้าให้กับประชาชน สามสิบห้า จุดในพื้นที่ ยี่สิบเอ็ด เขตกรุงเทพมหานคร ขณะที่กลุ่มงานด้านการท่องเที่ยววัฒนธรรมและกีฬาพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์รองนายกรัฐมนตรีก็ได้ยืนยันความสำเร็จของการดำเนินงานด้านวัฒนธรรมนะครับโดยเฉพาะการสร้างค่านิยมหลัก สิบสอง ประการเพื่อส่งเสริมอัตลักษณ์และความเป็นไทยซึ่งได้รณรงค์ให้มีการแต่งกายโดยใช้ผ้าไทยและส่งเสริมการใช้ภาษาไทยภาษาถิ่นรวมถึงได้ดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวด้วยการเปิดตัวการท่องเที่ยววิถีไทย สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาดนะครับพร้อมทั้งกำหนดนโยบายอาเซียนคอนเน็กเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยว สิบ ประเทศอาเซียนซึ่งในช่วงปีที่ผ่านมาพบว่ามีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับเพิ่มขึ้น ถึง ยี่สิบเก้าจุดห้า ล้านคนนะครับนำรายได้เข้าประเทศกว่า สองจุดสอง ล้านล้านบาทเศรษฐกิจขยายตัวเพิ่มขึ้นนะครับร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดหกแปด จากปีที่แล้วนะครับทั้งนี้ทางรัฐบาลเองนะครับก็ยังมีการจัดแสดงนิทรรศการผลการดำเนินงานในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาที่บริเวณริมคลองประชากรด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลนะครับเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้กับประชาชนได้เข้าชมและติดตามความคืบหน้าการทำงานของหน่วยงานต่างๆนะครับพร้อมทั้งยืนยันว่า ขอไปครับพร้อมทั้งมีคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะครับสภาขับเคลื่อนปฏิรูปประเทศสภานิติบัญญัติแห่งชาติสภาสภาอุตสาหกรรมแห่งชาตินะครับพร้อมทั้งสภาหอการค้าไทยนำผลงานต่างๆมาเข้าร่วมด้วยนะครับรวมถึงมีบริการรถทำบัตรประชาชนรถจัดหางานเคลื่อนที่มาคอยให้บริการนะครับซึ่งก็จะเปิดให้ประชาชนเข้าชมนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ครับ ครับคุณภาคภูมิคุณวิลาสินีครับนอกเหนือจากการแถลงผลงานของรัฐบาลที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วนะครับ ทางนายกรัฐมนตรีก็ยังมอบหมายให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะครับแถลงผลงานผ่านรายการเดินหน้าประเทศไทยซึ่งก็จะออกอากาศในช่วงเย็นของทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับซึ่งก็จะเริ่มในช่วงเย็นวันนี้เป็นหน้าที่ของกระทรวงกลาโหมนะครับซึ่งก็จะไปจนถึงวันที่ สิบสาม มกราคมนี้ครับ
ครับขอบคุณครับคุณวินัยทรครับรายงานสดมาจากทำเนียบรัฐบาลนะฮะการแถลงอาจจะเสร็จแค่ครึ่งวันแล้วก็ไปต่อที่รายการเดินหน้าประเทศไทยช่วงเย็นๆนะครับแต่ว่านิทรรศการเกี่ยวกับผลงานของรัฐบาลแล้วก็การให้บริการประชาชนจากหน่วยงานต่างๆเนี่ยมีถึงวันศุกร์นะฮะเป็นเต็นท์ติดแอร์ด้วยท่านไปได้ที่ข้างทำเนียบรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ ก็ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันสามวันด้วยกันเต็มๆนะคะ
ครับ
One News ตรงไปตรงมา